แต่ในที่อื่นไปลูกไปทำงานอย่าขึ้นมาโต้ต้นไม้ลูกอย่าเบาอย่า เบาอย่าออกมา ไอ้เปาแล้วก็แสบ ถอยถอยถอยเบาทำงาน ครับผมก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดูไม้แบบนี้กันนะครับผมอันนี้ต้นที่ถ่ายในทุกๆวันนะที่เหลือ ไม้แบบนี้ไม่ใช่ว่าจะขี้เหร่นะเวลาไม้โตขึ้นนะครับผมจะสวย ตัวนี้ก็ดอกเป็นสีชมพูที่สวยนะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ ดูหวานๆก็ ตัวนี้จะดูสองต้นนี้ดูเล็กนะเล็กกว่าเพื่อน ไม้ดอกแบบนี้ก็ไม่ใช่ขี้เหร่หรอกครับผมเวลาไม้โตขึ้นนะจะฟอร์มสวยด้วยอันนี้ต้นนี้ก็ ดูเล็กหน่อยนะ สมบูรณ์ดีไหมสมบูรณ์ไม้แบบนี้เลี้ยงง่ายนะเพราะว่าเป็นไม้ที่เพาะเมล็ดนะ แต่ว่าไม้เป็นไม้ที่เกิดเองธรรมชาติทั้งนั้นไม่มีการปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 7ต้นนี้600 บาทรวมส่งทุกอย่างนะชุดนี้7ต้นผมเอา600 บาท เนี่ยต้นโตจะเป็นแบบนี้นะเวลาไม้โตนะเป็นไม้ที่ฮอลแลนด์นี่แหละโต อันนี้ไม้ที่ผมให้ ญาติในหมู่บ้านได้ปลูก จะเป็นแบบนี้นะดอกจะดูสวย ดูไม่เบื่อ แล้วก็มาดูไม้แบบนี้กันบ้างนะเป็นไม้ดอกซ้อน อันนี้เป็นสีแดงที่เราเห็น อันนี้ก็ไม่รู้ว่า ชื่ออะไรบ้างแล้วแหละนะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นปทุมมาปทุมมาเป็นไม้เก่าแก่ปทุมมา ตัวนี้นี่ผมตัดใบออกนะผมตัดโอ้ไม่ใช่ตัดใบตัดกิ่งตัดไปเสียบต้นใหม่นะตัดเพราะว่าจะใช้ต้นพันธุ์ที่บ้านอย่างเดียว ก็เลยเป็นแบบนี้นะก็เหลือแค่นี้แหละนะ อันนี้เป็นอัญมณีนะเหลือแค่นี้ ก็ไปถูกๆแค่นี้นะก็สามต้นนี้ผมเอา260 บาทนะ สามต้นนี้260 บาทนะรวมส่งทุกอย่างแล้ว เอาแค่260 บาทพอ อันนี้ก็ได้ไม้สวยไปปลูกนะครับผมไม่ใช่ขี้เหร่นะ ก็ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณพี่ทุกท่านด้วยขอบคุณคุณพ่อด้วยคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงด้วยขอบคุณมากครับผมขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ